สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Channel by การอยู่ค่ะ วันนี้นะคะแอดมินมีแอปพลิเคชันใหม่นะคะ จะว่าเป็นแอปพลิเคชันใหม่ก็ไม่ใช่เลยสักทีเดียว เป็นแอปพลิเคชันค่ะ True Money Wallet นะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วแหละ จะบอกว่าเขามีให้ยืมเงินยืมก่อนผ่อนทีหลังได้ฟรีดอกเบี้ยด้วยนะคะ หลายๆคนบอกว่าอ้าไมโครเครดิตหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ ไมโครเครดิตนั้นเราต้องไปยืนยันตนและไปยืมเองที่ True Shop นะคะ ที่แอดมินย้ำแล้วก็ทำคลิป มียอดคนดูเกือบ ห้าแสน คน เข้าไปดูได้ค่ะ อันนี้ต้องใช้บัตรประชาชนตัวจริงไปยืมที่ True Shop นะคะ กาดอกจันโตโตๆนะว่าต้องเป็นลูกค้า True ที่ใช้รายเดือนเท่านั้น มีอายุการใช้งานนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันขึ้นไปนะคะ ถึงจะกู้ยืมได้นะ และที่สำคัญก็คือไม่ได้ค่าโทรศัพท์นะคะ อันนี้ประเด็นสำคัญเลย บางคนบอกว่าได้น้อย ได้น้อยได้มาก ก็ถือว่าเป็นเครดิตของเราก็แล้วกัน ทำให้ดีทำให้ตรง รับรองว่าครั้งต่อไปได้เพิ่มยอดแน่นอน อันนี้แอดมิน confirm เอาละค่ะ วันนี้มาถึงแอปพลิเคชันนะคะ ที่สามารถกู้ยืมได้เลย ไม่ต้องไปที่ True Shop ค่ะ นั่นก็คือ Paylater นะคะ หรือว่า Paylater ค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ใน True Money Wallet เท่านั้นนะคะ ย้ำว่าอยู่ใน True Money Wallet แล้วจะเห็นได้อย่างไรล่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่าค่ะว่าต้องทำอย่างไรแล้วใครที่สามารถกู้ได้บ้าง ไปดูกันค่ะ Paylater นะคะ หรือว่า Paylater ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ในนะคะ เป็นแอปกู้ยืมเงินนะคะ อยู่ใน True Money Wallet เท่านั้นนะคะ เป็นของบริษัทนะคะ Ascend Nano นะคะ จำกัด บอกได้เลยว่าถูกกฎหมายนะ แล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ร่วมกับนะคะ True นะคะ True Money ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ บอกได้เลยว่าเข้าไปที่ Wallet นะคะ แล้วก็จะเห็นแบนเนอร์ของ Paylater หรือว่า Paylater นะคะ ขึ้นมาต้องถามต้องบอกเท้าความก่อนว่า เอ๊ะ ใครจะเห็นได้บ้าง หรือไม่เห็นได้บ้าง เดี๋ยวเรามาบอกท้ายคลิปกันนะคะ แต่ตอนนี้เรามาสอนกันดีกว่าค่ะว่าใครเนี่ยที่เป็นลูกค้า True นะคะ แล้วก็มี True Wallet True Money Wallet นะ และเป็นลูกค้าที่ใช้รายเดือนของ True ค่ะ เขาจะดูที่ค่าโทรศัพท์เป็นหลักนะคะ สำหรับใครที่บอกว่าใช้อินเทอร์เน็ตละได้ไหม อินเทอร์เน็ต True นะคะ หรือว่ารวมไปถึงนะคะ ใช้ True Vision เนี่ยได้ไหม ไม่ได้นะคะต้องเป็นโทรศัพท์เป็นหลักนะคะ เป็นค่ารายเดือนโทรศัพท์ โทรศัพท์รายเดือนเท่านั้นเป็นหลักนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยดีกว่าค่ะว่าเข้าไปอย่างไร แอดมินบอกเลยนะคะว่าแอดมินยืมแล้วก็สมัครให้เห็นด้วยนะ ว่าได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ มาค่ะ สำหรับใครที่มี True Money Wallet อยู่แล้วนะคะ เป็นลูกค้า True อยู่แล้ว เปิดเข้ามาใน True Money Wallet ค่ะ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นแบนเนอร์ขึ้นแบบนี้นะคะ Pay Later หรือว่า Paylater นั่นเองนะคะ บางคนก็ขึ้น บางคนก็ไม่ขึ้น เอาเป็นว่าดูคนที่ขึ้นก่อนกันแล้วกันนะคะ ใครที่ขึ้นกดเข้าไปได้เลยค่ะสำหรับ Paylater นะคะ หรือว่า Paylater เข้าไปได้เลย เข้าไปสมัครเข้าไปกดเพื่อขอรับนะคะ เพื่อขอรับกู้ยืมเงินนะคะ ฟรีดอกเบี้ยนะ ฟรีดอกเบี้ย สามสิบ วันแรกค่ะ ส่วนสำหรับใครที่ไม่มีนะคะ ไม่มีแบนเนอร์ขึ้นแบบนี้ หลายๆคนถามว่าทำไมถึงไม่มี เดี๋ยวเรามีคำตอบท้ายคลิปค่ะ แต่ตอนนี้เราไปดูวิธีการสมัคร Paylater กันก่อนนะคะ เข้าไปที่ True Money Wallet เหมือนเมื่อกี้นะคะ เห็นแบนเนอร์เข้าไปคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ นี่เข้าไปได้เลยนะคะ ก็จะเป็นหน้าแบบนี้ค่ะ เมื่อกดที่แบนเนอร์นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย กดเข้ามาเลย แอดมินไม่ขึ้นนะคะ บอกได้เลยว่าของแอดมินไม่ขึ้นนะ ไม่ทราบว่าเหตุผลอันใด แอดมินก็เลยไปกดคลิกที่ลิงก์นะคะ ในกลุ่ม แอดมินกดเข้ามาก็จะเป็นหน้านี้เลยค่ะ หน้าเมื่อสักครู่นะคะ ก็กดเข้าไปค่ะเนี่ยค่ะ กรอกรายละเอียดทั้งหมดทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ กรอกรายละเอียดที่อยู่ตามบัตรประชาชนนู่นนี่นั่นนะคะ ตามข้อมูลที่มีค่ะ และก็กดยอมรับค่ะ เมื่อกรอกรายละเอียดทั้งหมดแล้วนะคะ ก็จะขึ้นให้กดยอมรับแบบนี้นะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะกรอกรายละเอียดเนี่ยเพื่อนๆต้องใส่เลข โอ ที พี ก่อนนะ เลข โอ ที พี ก็จะเด้งไปที่อีเมลของเราค่ะ แล้วก็กรอกเลข โอ ที พี ให้ตรง จากนั้นเขาก็จะมาให้เรากดยอมรับเงื่อนไขทั้งหมด สาม อย่างนะคะ ทั้งเงื่อนไขทั้งอนุญาตให้เข้าถึงผลิตภัณฑ์ อนุญาตนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็กดยอมรับไปก่อนเลยแอดมินกดปุ๊บขึ้นหน้าจอแบบนี้เลย นี่รอสมัครเรียบร้อย ใจจดใจจ่อค่ะ ตื่นเต้น ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เอส เอ็ม เอส เข้ามาไม่ถึงภายในหนึ่งนาทีนะคะ มี เอส เอ็ม เอส เข้ามาทันทีเลยค่ะว่าเสียใจด้วยนะคะ คุณไม่ผ่านเกณฑ์พิจารณาสินเชื่อค่ะ ใครหลายๆคนก็ลองทำดูค่ะว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้มาถึงเทคนิคกันดีกว่าค่ะว่าทำไมถึงไม่ผ่านนะคะ แอดมินเองเนี่ยแหละทำไมถึงไม่ผ่าน เพราะแอดมินเนี่ยเป็นลูกค้า True มาทั้งหมด สาม ปีนะคะ แล้วก็เป็นทั้ง รายเดือนแล้วก็เป็นทั้ง True Vision นะคะ ติด True Vision ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อแรกเลยนะคะทำไมแอดมินถึงไม่ผ่าน อันนี้แอดมินสอบถามไปที่บริษัท True โดยตรงเลยนะคะ ที่แอดมินไม่ผ่านเพราะว่าแอดมินไม่ได้ขึ้นแบนเนอร์หน้าจอแบบนี้นะคะ Pay Later แบบนี้นะคะ เป็นแบนเนอร์ที่ขึ้นใน True Wallet ของแอดมินไม่ได้ขึ้นนะไม่ได้ขึ้นหน้าบัญชีของแอดมิน แล้วแอดมินเข้าจากไหนล่ะ แอดมินเข้าไปในลิงก์นะคะ จากกลุ่มค่ะ เพราะว่าเขามาแปะลิงก์กันบอกว่าใครที่ไม่ขึ้นแบนเนอร์แบบนี้ Paylater นะคะ ในวัน True Money Wallet สามารถคลิกลิงก์เข้าไปได้เลย แล้วเมื่อกี้เมื่อสักครู่ที่แอดมินลองสมัครให้เพื่อนๆดูนั่นคือแอดมินคลิกจากลิงก์นะ บอกได้เลยว่าไม่ผ่านนะจ๊ะเพราะอะไรทำไมถึงไม่ผ่านล่ะ เพราะว่าการที่ Paylater ขึ้นใน Wallet ของคุณเนี่ยแสดงว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะกู้ยืมได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ขึ้นแบบนี้คุณอุ่นใจได้เลยว่าคุณผ่านแน่ๆแหละ มีหลายคนนะคะเข้ามาตอบว่าผ่าน หนึ่งหมื่น บาทง่ายๆเลย เพราะว่าเขามีแบนเนอร์นะ อันนี้แอดมินไม่เข้าใจเกณฑ์การพิจารณาของทาง True Money Wallet นะคะ ว่าเขาใช้อะไรในการพิจารณาว่า คนนี้ควรจะมี Paylater ควรจะยืม Paylater ได้หรือว่าไม่ได้นะคะ อันนี้แอดมินไม่ทราบจริงๆนะ เพราะว่าแอดมินถามว่าจ่ายค่าบิลตรงไหมตรง แอดมินใช้แพ็กเกจอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าบาท รวมไปถึงแพ็กเกจของ True Vision อยู่ที่ สองร้อย กว่าบาทนะคะ จ่ายตรงทุกเดือนอาจจะมี late บ้างช้าบ้างค่ะ แต่ก็ไม่ขึ้นแบนเนอร์แบบนี้นะ ก็งงใจเหมือนกันก็เลยลองสมัครดู เพราะว่าอยากจะรู้คำตอบเหมือนกันค่ะว่า จริงไหมที่เขาบอกว่าถ้าไม่มีแบนเนอร์ในหน้า True Money Wallet เนี่ยไปสมัครให้ตายยังไงก็ไม่ผ่านนี่แหละแอดมินก็ข้อความมาทันทีทันใดเลยค่ะสำหรับใครที่มีนะคะก็ลองเข้าไปกดดูก่อนสำหรับใครที่ไม่มีแบนเนอร์แบบนี้ไม่ต้องเสียใจค่ะข้างในคลิปยังจะมีเดี๋ยวแอดมินเอามาให้ดูกดเข้าไปที่ True Money Wallet ใหม่ค่ะแล้วก็จะเห็นนะคะว่ามันจะมีขึ้นกรอบไว้ให้นะคะในเพจเมนูอันนี้คือที่เขาบอกว่าแบนเนอร์จะขึ้นนะสำหรับ Paylater นะคะอันเนี้ยเลื่อนเลื่อนดูถ้าเกิดของใครไม่มีเนี่ยไม่ต้องไปสมัครไม่ต้องไปหาลิงก์สมัครนะยังไงก็ไม่ผ่านเหมือนแอดมินนะแต่ถ้าเกิดใครขึ้นตรงนี้ค่ะที่เป็น layer ตรงนี้นะคะที่เป็นแบนเนอร์ layer ตรงนี้นะก็จะขึ้น เอ่อ Pay Later หรือว่า Pay Later นะคะก็สามารถเข้าไปกดยืมได้สำหรับใครที่ไม่เข้าค่ะนี่เข้ามาที่บัญชีของตัวเองนะคะแล้วกดเข้ามาข้างล่างเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะขออภัยจากนั้นกดเข้าไปที่ธุรกรรมการเงินของเรานะคะกดเข้าไปเลยเขาจะเรียกว่าธุรกรรมการเงินของเรานะเลื่อนไปเลื่อนมานี่แหละ <laughs> พอกดเข้ามาแล้วนะคะมันก็จะขึ้นถ้าเกิดไม่ขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นข้างหน้าจออยู่แล้วนะคะสำหรับไมโครเครดิตนะมันจะขึ้นข้างหน้าเลยว่าเป็นไมโครเครดิตแต่นี่แอดมินมาเข้าที่บัญชีเราให้ดูนะแล้วก็กดเข้าไปค่ะนี่ธุรกรรมการเงินยอมรับทุกอย่างของนางเลยค่ะต้องยอมรับนะคะให้เข้าถึงข้อมูลนะคะก็กดเข้าไปเราต้องจำเป็นต้องยอมรับทุกอย่าง <laughs> กดเข้าไปแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้อ่ะหมุนติ้วหมุนติ้วกดเข้ามาก็จะเป็นเนี่ยค่ะให้เราทำตามนะคะเป็นข้อตกลงเงื่อนไขค่ะต่างๆนานานะคะแล้วก็รวมไปถึงรายละเอียดของไมโครเครดิตนะคะนั่นก็คือขอยืมได้แล้วก็ไปยืนยันตนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าที่ True Shop นะคะตอนนี้ เซเว่น อีเลฟเว่น รู้สึกว่าจะยังไม่เปิดนะก็ไปที่ True Shop ค่ะก็ขอยืมเงินไมโครเครดิตก็แล้วกันเนาะหลายๆคนก็ได้หลายๆพันค่ะหลายๆคนก็ได้หลักร้อยนะคะหลักพันยังไม่มีใครได้หลักหมื่นนะก็ค่อยๆทำเครดิตไปอย่างที่เขาบอกว่าสามสิบวันแรกค่ะถ้าเกิดว่าเรายืมได้ประมาณ สี่พัน บาทสามสิบวันแรกไม่มีดอกเบี้ยนะคะถ้าเกิดเราเราคืนนะคะตรงตามกำหนดไม่มีดอกเบี้ยแต่ถ้าเกิดเราคืนเลทไปกว่านั้นดอกเบี้ยก็ไม่เยอะค่ะนิดเดียวไม่เยอะมากแต่ทำเครดิตให้ดีทำเครดิตให้ตรงนะยืมคืนยืมคืนค่ะรับรองว่าได้เพิ่มยอดแน่นอนค่ะเอาไว้ใช้จ่ายยามฉุกเฉินยามจำเป็นจะได้ไม่ต้องขอยืมใครให้ลำบากใจหรือว่าต้องทะเลาะบาดหมางกันนะอีกอย่างเขาก็มองเราว่าไม่ดีด้วยแหละเนาะก็สถาบันการเงินนะ เรื่องสถานะทางการเงินค่ะ ต้องเข้าไม่เข้าใครออกใครค่ะ เข้าใจความจำเป็นของทุกคนแหละสำหรับวันนี้มีมาฝากเพียงเท่านี้ค่ะ ใครสงสัยหรือว่ามีข้อข้องใจยังไง คอมเมนต์ถามใต้คลิป หรือโทรไปสอบถามได้ที่ หนึ่งสองสี่ศูนย์ นะคะ แล้วก็กด สาม นะ อันนี้ก็จะเป็น Paylater นะคะ หรือว่า Paylater ของ True Money Wallet ค่ะ ก็จะมีไขข้อข้องใจให้เพื่อนๆได้สอบถามกันสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแอดมินด้วย แล้วก็เพจของแอดมินนะคะ ชื่อเดียวกันเลย Channel by การค่ะ เดี๋ยวมีของรางวัลมาแจกตอนนี้รอให้พร้อมก่อนเนาะเดี๋ยวมีของรางวัลดีๆมาแจกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมล้างมือ ปิดแมสแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยสำหรับใครที่รอคลิปของออมสินอยู่บอกได้เลยว่าวันนี้พรุ่งนี้ยังไม่ต้องเข้าหรอกค่ะ เว็บล่มนะคะแอปพลิเคชัน MyMo ล่มนะเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรมาอัปเดตของทางออมสินเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันค่ะสำหรับวันนี้แอดมินไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ